สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ StingyTheGame และวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคน วันนี้นะครับพี่ก็ได้กลับมาเล่น Clone Tycoon สอง แล้วนะครับทุกคนนะ ตอนนี้พี่กลับจะกลับมาสร้างอีกครั้งนะครับทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าเงินไปไหนแล้วนะ พี่ก็เลยไม่ได้กลับมาเล่นนานแล้วนะฮะ โอ้โห บอกไว้เลยว่าอาจจะมีอัปเดตอะไรเยอะแยะหรือเปล่านะฮะ ซึ่งดูตรงนั้นสิทุกคน โอ้โห วุ่นวายมากนะครับ เหมือนว่าจะมีอะไรมาใหม่ด้วยนะ เมื่อกี้พี่เห็นอยู่ มันมีอุกกาบาตตกลงมาด้วยนะ โอ้โห บอกไว้เลยว่าวุ่นวายมากๆนะฮะ เหมือนน่าจะแบบทำสงครามโลกกันนี่หว่านะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เพื่อนพี่มาแล้ว โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เอ่อ เพื่อนพี่ได้มาเล่นด้วยนะฮะ ซึ่งก็นะทุกคน ให้เขาเล่นด้วยดีกว่านะครับ ทุกคน จะได้ออกคลิปด้วยกันนะฮะ โอเคทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปสร้างอะไรก่อนนะ ซึ่งเดี๋ยวพี่ขอไปดูก่อน เปิดประตู มา โอเคนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพี่จะมาสร้างอะไรเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะแพงขึ้นนะ หนึ่งพัน แล้วก็อัน อันนี้น่าจะต้องกดล็อกนะฮะ ส่วน สองพัน เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวซื้ออันนี้ก่อน โอเค ซื้อแล้ว แล้วก็กดล็อกอันนี้ด้วย มา เฮ้ย อ๋อ เอาไปแล้ว ได้ไปแล้ว ได้ไปแล้ว โอเค อ๋อ นี่กดล็อกแล้ว โอเค ซื้อ ซื้อดีกว่า สองพัน อุ้ย โอ้โห โอ้โห แพงมาก หนึ่งหมื่นห้าพัน โอ้โห โอเค แค่นี้ก่อนไหม เดี๋ยวแพงเกินนะฮะ ดูซิว่าตอนนี้ที่พี่ได้สร้างอะไรนะฮะ โอเคนะครับ ไม่ได้เล่นมานานด้วยนะฮะ โอเค ต้องไปดูข้างบนนะฮะ พี่ได้สร้างข้างบนอะไรไว้นะฮะ ปีนบันไดเลยนะฮะ โอเค โอ้ อันนี้ เนี่ยเนี่ย อันนี้หรือเปล่านะฮะ มา ลองเล่นดิ โอ้ มันคือสเก็ตบอร์ด เอาล่ะนะครับ ตอนนี้พี่กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาสร้างอะไรต่อดีกว่านะทุกคน รู้สึกว่าเงินพี่น่าจะไม่พอแล้วนะครับ อุ้ย รู้สึกว่าแพงขึ้นด้วย black hole มีด้วย โอ้โห black hole ห้าหมื่น แล้วไอ้นี่ ห้าหมื่น แล้วก็ไอ้นี่หนึ่งหมื่น อันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย นี่แพงกว่าพันอีกนะ โอ้โห ไม่นะ ไม่พอละ โอ้โห ไม่ได้เล่นมาตั้งนาน ตังค์หมดไว เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ยอะไรอะเลเซอร์เหรอ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ทุกคน มีคนโจมตีเข้ามาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนละโดนละโอ้โห ไม่นะ ลูกสมุนของเราก็ไปจัดการอยู่นะฮะตอนนี้รู้สึกว่ามีบอสเกิดแล้วนะทุกคน แต่ไม่ใช่อ่ะบอสตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวนั่นหรือเปล่าน่าจะเป็นตัวยานในอนาคตแน่นอนทุกคนนะแต่น่าจะเป็นหุ่นยนต์ในอนาคตนะน่าจะประมาณนั้นนะฮะหรือว่ายานนี่แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะมันเกิดอะไรขึ้น อุ้ยรู้สึกลูกน้องของเราน่าจะไปโจมตีไอ้เต้าไอ้เจ้าบอสนั่นอยู่นะฮะ โอเครู้สึกว่าเราไม่สามารถจัดการได้เพราะเราต้องแบบ สร้างอะไรก่อนนะเพราะเราไม่มีทางจริงนะทุกคน แต่ลูกน้องกำลังจัดการบอสอยู่นะฮะรู้สึกว่าบอสน่าจะมาแบบมาปั่นป่วนอีกแล้วนะครับทุกคนนะ แต่ไม่ใช่ดิเจอบอสครั้งแรกแต่บอสเนี่ยไม่ได้มาปั่นป่วนแต่เจอตั้งแต่มาอัปเดตแล้วนะฮะโอ้โห เอาละเดี๋ยวเราเก็บตังค์เลยดีกว่านะทุกคน โอ้โหรู้สึกว่าเลือดน่าจะแบบโอ้โห มันนี่ไม่รู้แต่พี่จะซื้ออะไรแหละแต่มันเริ่มแพงขึ้นแล้วอะตอนนี้ตังก็ไม่พอแล้วด้วยนะฮะการสร้างนี่น่าจะไม่ครบแน่นอนนะฮะ นี่ขนาดไม่เล่นมาตั้งนานโอ้ยติดเพดานโอ้ย โอเคนะเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีอะไรนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นการแบบเราต้องเติมเองนะฮะ โอเคเติมตังก่อนเติมตังก่อนตังไม่พอ เติมตังก่อน เนี่ยเลือดลดละเลือดจะลดละ โอ้ยิงเลเซอร์กระจายอ่ะเกือบโดนผมแล้วโอ้โหยิงโคตรมั่วเลยบอสตัวนั้นเนี่ยคือมันโดนผมเลยนะทุกคนคือเกือบไอตรงที่เราสร้างเนี่ยเกือบจะพังแล้วทุกคน นะฮะโอ้โห เดี๋ยวเราไปสำรวจดีกว่าไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ไปขึ้นรถดีกว่า ตอนนี้ขึ้นยานแล้วนะฮะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย บังคับไม่ได้โอ้โห แป๊บนึงนะครับทุกคน พี่ว่ายานมีปัญหาตอนนี้พี่จะตายแล้วไม่ พี่ติด โอ้ โอ้ ว้าตาย โอ้โห โคตรแหลกเลย ทำไมมันแหลกอะเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นพี่เนี่ยทำไมพี่เดินช้าตอนนี้รู้สึกว่าเราต้องรอให้เงินมันเต็มนะถึงจะสร้างอะไรได้ทุกคนนะ เอ่อแบล็คโฮห้าหมื่นแล้วไอ้ไอ้พวกนี้กดล็อกไปแล้วอ่ะ โอเค เงินน่าจะขึ้นช้าหน่อยแต่มาเล่นไม่ได้เล่นมานานอ่ะ มันโหแค่ขึ้นพันเองอ่ะจนจริงๆเราการสร้างไม่ค่อยพอ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเติมก่อน โอ้ยแหลกจริงๆเลย คราวหลังจะเล่นคนเดียวละ แหลกมากทุกคน นะฮะ ตอนแรกมันก็กระตุกกระตุกแล้วก็ค้างๆนะฮะ โอ้โหทุกคน พี่ลำบากจริงๆเลยนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีสิทธิ์เล่นคนเดียวก็ได้นะทุกคน เอาแหละนะครับ ตอนนี้เหมือนว่าลูกน้องของพี่อ่ะได้ไปจัดการพวกนั้นนะฮะ รู้สึกว่าไปจัดการนะไปจัดการเพื่อนพี่นะฮะ เพื่อนพี่ที่เป็นตัวละครเบคอนนะ ที่มันเป็นผู้เล่นมาเล่นใหม่นี่แหละนะ ซึ่งดูนะครับ มันจัดการอยู่นะครับ เพื่อนพี่โดน โดน โดนพี่จัดการนะฮะ รู้สึกว่าพี่ไม่สามารถไปไปปราบนั่นพวกนั้นได้หรือว่าจัดการได้เพราะว่าถ้ามันลุมพี่เนี่ยเลือดน่าจะลดแน่นอนนะฮะ โอเคนะครับ รู้สึกว่าพี่ได้รอมาสักพักแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยนี่มัน กี่วันแล้วนะครับ ที่ต้องรอเงินมาแบบเป็นวันเป็นเดือนแล้วเนี่ย โอ้ย ไม่นะเรา เปิดประตู โอ้ย เอ้ยทำไมไม่เดินวะเนี่ย โอ้ยปิดประตูด้วยนะฮะ ขอให้อภัยที่พี่เดินติดบั๊กนะฮะ ติดบั๊กอีกแล้ว พี่เป็นไรเนี่ย แล้วทำไมมันซูมเกินวะเนี่ย โอเคนะครับ เอาแหละตอนนี้พี่ได้ออกมาแล้วนะครับ รู้สึกว่าน่าจะมี แบบคือผมก็มาดูข้างนอกนี่แหละนะ ไม่รู้ว่าจะตายได้หรือเปล่านะฮะ ตอนแรกเนี่ยดูโหอลังการมากดูการสร้างพวกเขาสิทุกคน ดูผู้เล่นอื่นนะฮะ โอ้โห แต่อันเนี้ยมันคืออะไรทุกคนนะ พี่ก็อยากไปดูมากเลยนะฮะ วันนี้พี่ก็ไม่ได้สร้างอะไรเลยนะฮะ เซ็งจริงๆนะฮะ อ๋อ มีการขาย เฮ้ย เพชรอัญมณีหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นอัญมณีหรือเปล่าเนี่ยพวกนี้ โว้ว อ๋อ รู้สึกน่าจะเป็นที่พักหรือเปล่านะ แล้วก็มีการขายอัญมณีด้วย โอ้โห พี่ไม่เคยคิดเลยว่าจะเจอนะฮะ มีการขายอะไรด้วยนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว ดีมนี่หว่า ดีมมาเล่น Roblox ทำไมเนี่ย โอ้โห ไป เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะทุกคน โอ้ยโอ้ย ยังไม่ทันผัดขาดคำนะฮะ ในที่สุดก็ตายนะฮะ โดนพอดี ไม่ออกไปดีกว่าทุกคนนะ รู้สึกว่าพี่ไม่รู้จะซื้อดีหรือเปล่านะฮะ ไอ้ black hole นี่แหละพี่ก็อยากจะได้มันมานะฮะ ว่ามันมันมันคืออะไรหรือเปล่า ไอ้ black hole นี่แหละไอ้หลุมดำนี่แหละทุกคน นะ เอาละขึ้นมาข้างบนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวพี่ขอไปเอาสเก็ตบอร์ดมาบินบินเล่นดีกว่านะทุกคน ไปแล้วนะฮะ บินดูรอบๆ นี่ไงนะฮะ โอ้โห ไล่ยิงเลย โอ้ยโอ้ยโอ้โห โดน โดน โอ้ สเก็ตบอร์ดของเรานี่ก็เร็วอยู่นะ ดูนะ ถ้าเราสามารถขี่ไอ้นั่นหรือเปล่านะฮะ โอ้ยโอ้ย โอ้โหลูกน้องเรา โอ้ยเลือดลดแล้ว ไม่นะ กลับฐานตัวเอง กลับก่อนกลับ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 ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอดเดี๋ยวไม่รอด โอ้ยสเก็ตบอร์ดของเราอ้าวเดี๋ยวนะ เออเพื่อนพี่มานะฮะโอ้โห ไม่บอกเลยนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปสำรวจข้างล่างดีกว่าไหมโอเค โอเคนะครับเดี๋ยวไปสำรวจเลยดีกว่านะฮะ นี่คือห้องลับของพี่นะฮะมีสารเคมีด้วย โอเคทุกคน แต่พี่จะไปดูโครงสร้างที่พี่ได้สร้างเอาไว้นะฮะแล้วไม่ได้พี่ก็ไม่ได้เล่นตั้งนานแล้วด้วยนะฮะ อันนี้เป็นห้องที่ พี่ต้องลองเข้ามานะฮะแล้วก็นั่นแหละนะฮะที่เป็นพี่ได้สร้างไว้แต่พี่ไม่ได้ดู อันนี้เปิดไม่ได้ ประตูมัน ยังไม่เปิดนะฮะแปลว่ายังยังสร้างไม่เสร็จนั่นเอง ไป โอเค ไป ไปสำรวจดีกว่าให้จบๆจะได้มีทางไปนะฮะ โอเคมาแล้วนะครับตรงนู้นเดี๋ยวไปดูก่อน โอเค ประตูนี้ดีเลยเนี่ย เปิดไม่ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับทุกคนนะซึ่งพี่ไม่ได้สร้างอะไรเลยนะครับสร้างหมดไวนะเหมือนเดิมนะไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้วด้วยนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาช้าหน่อยนะครับทุกคนนะโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนนะ